โว้เฮ้ย
โอ้โอ
ถ้าผ่าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอหนอนแย่ออกมาอีกหรอก
อย่า
ฉัน มนุษย์ ขอสั่งให้แก เป็นเด็กดีซะ
มันจะเชื่อเหรอวะ
ได้ไหม
โอ้
อ้า
กอด
เด็กไม่ดี
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
ไม่ไม่ไม่
โคตรเยอะอะ
เราต้องมีเธอแน่
ไม่ละ
เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction Murder Drones อี พี ที่ หก ครับ ความเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้รู้ความเป็นมาความสัมพันธ์ต่างๆของเทสซา V N แล้วก็ J นั่นเองนะฮะ ว่าพวกเขารู้จักกันยังไงนั่นเองฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันต่อใน อี พี ที่ หก ครับ ซึ่ง spoil ไว้นิดนึงใน อี พี ที่ เจ็ด หรือตอนใหม่ล่าสุดจะถูกปล่อยในเวลาตีห้าของวันพรุ่งนี้นั่นเอง เราจะได้ดูเนื้อเรื่องกันแบบยาวๆติดต่อกันไปเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนเรามาดู Murder Drones อี พี ที่ หก จากกริดโปรดักชั่นกัน ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่ อี พี เจ็ด หรือว่าตอนใหม่จะเข้ามานะครับ เอาวะ มีเสียงคลื่น มีเสียงทะเล เป็นหน้าจอวอลเปเปอร์ โอ้ยเอาแล้วไง แล้วทำไมคอมอันนี้มันถึงไม่ปิด อูซี่เหรอ น่ากลัวว่ะ หน้าคล้ายๆอูซี่เหมือนกันนะ มาแล้วซินหนอ ใช่ไหม เอาแล้ว ไอตัวนี้เหมือนแบตหมดไปแล้ว อ้าวต่อหน้าต่อตา มันจะได้ยินหรือเปล่า มันไม่ได้ยินหรอ เรียบ ตัวอะไรอ่ะ สินแน่นอน อู้เรียบร้อย เหมือนโดนยิงแบบว่า โอ้โห แล้วน้ำมันเครื่องกระจายแบบนี้บอกเลยว่าไม่น่ารอด เปิดหัวก็มีโศกนาฏกรรมเลย
เธอ เทสซา
นายยังจำฉันที่
<laughs>
สูงยาวเข่าดี แถมลมผิดด้วย แล้วเจ้าตัวเล็กนี่
เทซ่า โอ้กันเดียว
อูซี่ มาที่นี่ทำไม มนุษย์ ตายยากจริงๆเลยนะเธอน่ะ
มนุษย์
โดรนเก่งๆเขาก็ต้องโคลนไว้สิ
อ่านี่แหละเธอ
คลาสสิกเจ
ซินหายตัวไปจากบนโลก
บอสก็เพนแลบ
และเราต้องร่วมมือกันวีรกรรมของเธอทำไว้ใหญ่มากบนดาวเคราะห์นอกระบบของมนุษย์
ท ทำไม
เราก็เลยต้องมาหาคำตอบอยู่นี่ไงไอ้โง่
คือตอนนี้ทุกคนต้องร่วมมือกัน เอาละ แล้วดอเหมือนจะเอากุญแจแล้วหนีไปแล้ว
นั่นเป็นเบาะแสชิ้นใหญ่เลย
แล้วมันก็หนีไปแล้วด้วย โอ้ยเอาวะ เจใช่ไหม คือทุกคนต้องร่วมมือกันสกัดทางด้านของดอให้ได้อะ ไม่น่าจะตกไปตายง่ายขนาดนั้นนะ โอ้โหแล้วตกไปอยู่ในหลุมดำข้างล่าง
เจ ฝากด้วยนะซินสั่งจ้า
ขั้นแรก เคลียร์ drop zone สิ่งมีชีวิตและสร้างเสาแหลมซะ ขั้นที่สอง
เข้าห้องแลบด้วยเครื่องหมายนี่ ก็ไม่เห็นจะดูยากอะไรแต่ถ้าซินอยากได้ห้องแลบนักเราก็เผาให้เฮี้ยนคีบักจะช่วยเราเข้าไป
อืม คีบักอ๋อ ไอตัวแมลงสีทองคือคีบัก
เจ เฝ้ายานฉันด้วยนะ
<laughs>
เอ่อ ได้ค่ะ บอส
ได้กับบอส เอาแล้วไง
ดอเกี่ยวอะไรด้วย เกิดอะไรขึ้นกับ เธอ
เธอคิดว่ามนุษย์ทำอะไรบางอย่างกับพ่อแม่เธอข้างล่างนี่ นี่อาจจะเป็นต้นเหตุของอาการที่เธอเป็น
ไงต่อ
ฉันคิดว่าเธอพูดถูก
เรื่อง
จะไปด้วยไหม
มันชอบช็อต feel อะ แบบกำลังลุ้นกำลังลุ้นแล้วมันก็แบบนะ ใครที่ไม่ได้ดูตอนที่แล้วก็คือเทสซาคือเป็นเจ้าของของพวกโดรนพวกนี้ฮะ เป็นเหมือนของเล่นพวกโดรนเป็นเหมือนของเล่นของเทสซา ประเด็นตอนนี้คือต้องหาดอให้เจอโหแล้วดูปีกของอูซี่ดิเท่กว่าคนอื่นอะ
ที่นี่มีลิฟต์ซ่อนไว้บ้าง ไหมนะ
ลิฟต์เหรอ <laughs> งับหัวไอเอ็นไปแล้วเมื่อกี้ นี่คือซากโดรน อย่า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  ไปต่อ โอ้ ใครที่ลงมาข้างล่างนี่คือไม่เคยรอดนะ
ใช่ น่าจะมีระบบคุ้มกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพวกนาย
เจ ซี Jensen มันคือบริษัทของเทสซาปะ อย่ามอง
พวกเราสร้างระบบคุ้มกันที่มนุษย์เท่านั้นที่ใช้ได้
เอสเซดีนาย
<laughs> มั้งนะ
มั้งนะ
อะไรก็ได้ที่ทำแผนเยซินพังเละ
และเพื่อรู้เรื่องราวของคุณแม่ ใช่ไหมเพื่อน
เออใช่
โหแล้วคือ อันนี้มันน่าจะเป็นฉากตอนที่เราดูตอนตอนแตะตอนแรกหรือเปล่า
โอ้
ลิบลับ
ถูกแผงเลยต้นทางบอกมาว่าจะมี
โอ
ยกเว้นถ้าฉันไป้ทางนี้จงช่วยฉันถ้ายังมีโอกาสขอบคุณ
แล้วโดนอะไรลากไปอ่ะ เสียงเด็ก คือแม่งโคตรหลอนเลยอะ
จะเป่าหัวเด็กกระจุยจริงดิ
โอ้ ยิงทิ้งเลยเหรอ มันหลอกว่าเป็นเด็กเว้ยทุกคน อันนี้คืออะไรคือซินใช่ไหม มันจะดึงขานะระวังนะ แบบเนี้ย อหย่างกะ โอ้ย
ไงพวกตัวผิวใส
เรียบร้อย โดนช็อต ใช่ไหม ถ้าโดนโดนช็อตก็คือแม่งแบบ เหมือนเครื่องมันก็ blank ไปเลยอะ error ไปเลยอะนี่ไง เรียบร้อยสลบทุกคน
อืม เออ
หัวโนด้วย หืมแสง มันอยู่ในห้อง control ห้อง ซี ซี ที วี อ่ะ
เออ
โอ้โห แล้วคือหน้าจอตรงหัวนี่คืออุ้ย แล้วมีแม่เหล็กอยู่บนหัว ยา เอีย
เซนติเนลชอบเจ้านี่ด้วย
ทินอล
ฉันเลยต้องระวังเป็นพิเศษ
ใครอีกอะคนเนี้ย
แน่นอนชิ้นส่วนมีค่าก็เหมือนเพชรในตมใช่ไหม
วี
เพชรในตมซะด้วย โว้เฮ้ย
โอโอ
ถ้าผ่าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอหนอนแย่ออกมาอีกหรอก มันเก่าแล้วอ่ะ
ไม่หรอกเขานับพวกมันไว้ ไม่ใช่ตัวแรกของเราสักหน่อย
โอ้ย นี่คือตัวเชื้อหรือเปล่า
โอเค พอได้แล้วล่ะ
โอ้ย แล้วพลังงานมันก็ใช้ไม่ได้ว่ะทุกคน
ฮะ
<laughs> ต้องจัดการยายแม่มดก่อน
อือ
<laughs> ถึง จะไม่เห็นศูนย์สองนานแล้วตั้งแต่เธอทิ้งให้เราตาย
แม่ของอูซี่ก็ต้องมีประเด็นอะ
เจ้าเพื่อนตัวน้อย แกจะต้องเสียใจมากแน่ถ้าทำงั้นกับฉัน
มันจะกระจี้
เออ
ถึงจะแย่ก็เถอะ
เอ็น <laughs> ผ่าตัดเหรอ รู้ชำระร่าง โอ้โอ
ทำดีแล้วพวก
เอ็น อยู่ข้างไหนกัน
ลองเลื่อยตรงนี้ดู
ไอเอ็นแล้วแบบ มันแบบว่ามันไม่ไม่ได้กลัวไม่ได้สนไม่ได้อะไรเลยเหรอ โอ้
เราจะลูกสาวของโนริด้วยล่ะ เอายากล่อมประสาทมาด้วย
แม่เหล็กมันน่าจะ แม่เหล็กก็คือยากล่อมประสาทแม่เหล็กมันน่าจะแบบว่าทำให้พวกโดรนเนี่ยไม่สามารถใช้พลังของเขาได้นะ
โอ้ยในที่สุดรหัสท่านหลอด
เอ้า ออกมายังไง
เดินคุยกันไหม
ไปสิ นี่ไงมันใช้แม่เหล็ก
รู้จักแม่ฉันได้ไง เธอเจ๋งไหม เธอไม่ได้ห่วยใช่ไหมะ
โอ้โอ มันน่าจะตัดสร้อยศูนย์สองมาแน่เลยอะ
ไปร่วมกับตัวอื่น
คนเนี้ย โอโอหนีออกไปได้แล้ว
เฮ้ยเธอเหมือนกับยายนั่นมากเลย จะบอกให้
ตัวเนี้ยคือใครวะ
ยกเว้นตาที่ไม่เหลือง
โอ้
ใจเย็นเลบอง เธอเข้าใจผิด
จะตัดนิ้วอ่ะโอ้
โนริ
ย
ใช่ไหม เธอแทบจะระเบิดทุกคนทิ้งได้อย่างง่ายดายเลย
อ๋อ
เดี๋ยวหยุด
อ๋อ
ถามตรงๆเธอ
โอ
พูดเรื่องอะไรกันนะ
้ โอซี่ เออ น่าจะโดนอะเมื่อกี้ เรียบร้อยหายไปแล้ว งานเข้า
พวกเขาต้องอยู่ในนั้นแน่ใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงเราไปช่วยวีแน่
เอาไงต่อ
และอูซี่ด้วย
ใช่ เขาคือเพื่อนของเรา
อยากเห็นโลกไหมล่ะเอ็น
ไม่เทสซ่าเราไม่มีเวลามา
เห็นหน่อยก็ได้นะ โอ้แล้วใส่สีทองนี่คืออะไรอ่ะ
มันออกจากออฟฟิศไม่ได้หรอกจุดทึ่ม
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นชื่อศูนย์เจ็ดปะ เรียบร้อย อุซี่ซ่อมได้
แล้วกลับเข้าห้องพวกเราไม่ได้เหมือนกัน
เหมือนเขาจะรู้เหมือนกันว่าพวกเอจะต้องมาช่วยอูซี่กับวี
เดี๋ยว
ตัวอะไรอ่ะ
ได้โปรด
นี่ไง ไอตัวที่มันง่ำตอนแรกอ่ะ เฮ้ย เหมือนพวกไดโนเสาร์เลยอ่ะ กินป๊อปคอร์นที่เป็นทานอะคาไล นี่คือโลกสินะ
เรารู้ว่ามันกลายพันธุ์ในร่าง เอ ไอ ที่เสียหาย มันใช้ซินเป็น host และ เอาทุกอย่างไป พวกมนุษย์ที่นี่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกแล้ว คิดว่าพวกเขาน่าจะเข้าใจดี
อันนี้โนริ แม่ของอูซี่
แต่ที่พวกนั้นทำคือกระจายมันไปทั่ว
แล้วอูซี่ล่ะ คุณซ่อมเธอได้ใช่ไหม คุณถึงมาที่นี่ไง
ฉันมาที่นี่เพื่อหาว่าโดรนตัวไหนติดเชื้อ เมื่อเราไปถึงห้องแลบและหารายชื่อเจอ ฉันอยากให้นายเลือกหนึ่งจักรวาลมากกว่าโดรนตัวน้อยหนึ่งตัวเอ็น ก่อนที่เธอจะไม่ใช่เธอที่นายรู้จัก
จากเท่าที่รู้มาเหมือนแบบอูซี่เหมือนติดเชื้อซอมบี้ไปโอ้กอดมาไงวะ แล้วมันงับเอ็นไปแล้วอ่ะ โอ้ย น้ำมันเครื่องกระจาย ทำอะไรสักอย่างอูซี่ เอาแล้วว่าจะเปลี่ยนดวงตาเป็นสีเหลืองแล้ว โอ้ยเอาแล้ว เอ็น ต้องตื่นแล้วนะ
ไง เจ้าหนู ฉัน มนุษย์ ขอสั่งให้แก เป็นเด็กดีซะได้ไหม
มันจะเชื่อเหรอวะ โอ้ย นี่พวกแบบ raptor T-Rex อะไรประมาณเนี้ย เอาว่าเหมือนฉากใน Jurassic World เลย โอ้
เด็กไม่ดี
กอด
แย่ที่สุด
กัดมือเลย เออเลอร์เอาแล้ว เพราะมันไม่ใช่โดรนไงมันคือมนุษย์ แล้วมันช็อตไปเลยเหรอ โอ้แล้วไม่ได้มีตัวเดียว งานเข้าแล้วไง เทสซา
ฮะ
ทำไมมันลอยได้อะ โอโอ อูซี่
อย่าถือสา
โอ้ยมาแล้ว พลังแห่งโลริเหรอ เชด เรียบร้อยระเบิดไป อ้าวแล้วบนแรงเลย เปิดประตูทุกบาน ประตูเปิดแล้วเทสซา ประตูเปิดล่อให้กับไอตัว คนนี้ออกไปเหรอ
มาช่วยฉัน
โอ้โอ้ เต็มหน้าเข้าไปหนึ่งที ไม่น่ารอด ต้องแอบก่อน มันไม่น่าโอ้ระเบิดเหรอ ปืนยิงไหม ไอ้นี่ช่วยนะเรียบร้อย ต้องช่วยอูซี่ไปด้วย ว่าจริง โหแล้วโดนล้อมไว้โอ้ย ปืนกลต้องมาแล้วตัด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  ยิงไหม เอาแล้วไง โดนแบ็คโฮดูดเข้าไป โดนดูดไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะ แล้วคืออูซี่ไม่ว่าเจ็บอะไรเขาก็ซ่อมแซมตัวเองได้เว้ย
ตื่นเร็วตื่นเร็ว
รีบูตขึ้นมาใหม่
อย่าหาว่าฉันไม่เคยทำอะไรให้นะ
วี แล้วอูซี่
บาดเจ็บเราจะไปแล้ว ให้ฉันใช้สคิดช่วยรักษา
ไหนเธอบอกว่าควบคุม Sentinel ได้
อ๋อพวกนั้นคือ
ฉัน
Sentinel
อย่างน้อยพวกมันก็ปิดเครื่องฉันไม่ได้แต่พวกเราจะต้อง
จะทำอะไรก็ทำเลย เอ็น
ต้องเลือกแล้ว
ไม่เป็นไรเอ็น ฉันยังไม่เคยบอกวีไปตรงๆเลย
คือ
หล่อนบอกอะไรนาย
เออ เอา หัวฉันมัน
เกิดอะไรขึ้น เทสซาจะบอกอะไร แววตาของวีคือโกรธมากอะตอนแรกอะ Sentinel ซึ่งตาแต่ละสีมันน่าจะมีแบบพลังที่แตกต่างกันไปหรือเปล่า เจ ซี เจนสัน พวกนี้น่าจะเป็น ไดโนเสาร์ทดลองของพวก บริษัทเจนสันหรือเปล่า เอาละมันไม่ได้ตื่นแค่ตัวเดียวดิ เอาไม่เอา นายโอเคไหม เอาวะต้องคุยกันผ่านหน้าจอ โอ้ยบอกแล้วว่ามันไม่ได้มีตัวเดียว มันมีเยอะกว่านั้น แล้วความลับอะไรที่เทสซายังไม่ได้บอกวีอ่ะ โอ้ยตัวนี้ คีบักปะที่อยู่ในมืออะ
นั่น ปลอดภัยไหมเป็นกับดัก ใช่ไม่ช่างมันเถอะ
อย่า
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
ทำไม
ปลอดภัยหายห่วงเลยว่าไหม
โอ้ เทสซามาโคตรเร็ว ไปเดิน แน่ใจนะว่าไม่มีกับดัก <laughs> เหงื่อแตกซิกซิก ต้องสแกนไปด้วยอะว่าศัตรูแบบ ซุ่มโจมตีหรือเปล่า
อี อย่าเอาไอ้เต้าของฉันไป
อี
เขาก็เป็นของเขาอย่างเธอ
นะ
<laughs>
อีเธอใจร้าย
เอาละ มาแล้วดอ นี่ไงตัวร้ายที่แท้ทรู ประตูปิดหรือเปิด โหแล้วดอคือเร็วมากโอ้กอด ยังไง โอ้โหแล้วลงไปข้างล่างแล้ว อันนี้คือลิฟต์ลับเหรอ โอ้โหแล้วคือแบบโคตรเยอะอะตอนเนี้ย เจอเป้าหมายแล้ว
โอ้โอ
สวยแล้วไง
หวังว่าแถวนี้จะไม่มีมนุษย์นะ
มันกลัวเลือดของมนุษย์แน่นอนเลยอะ พอไปเห็นเลือดปุ๊บแบบโปรแกรมของมัน error ทันทีอะไอพวก Sentinel อะ ยังไง ต้องบูแล้วจังหวะเนี้ย ทำอะไรสักอย่าง
อูซี่ไม่
ทำไมถึงห้ามใช้พลังอ่ะ โอ้โหแล้วนิ้วดีบิดเบี้ยว
เอ๊ะโอ้ยไมโทซิสหก
เอาแล้ว มันยิง เอาว่ะ ยังกับ The Matrix ความไวเหนือแสง
ฉันรับสวยไหม
โอ้โหแล้วคือโอ้ยแล้วมือกระจุยขึ้นมาเลย มือขาด
มันเกิดอะไร
มันเกิด อะไรขึ้น บักเกอร์แย่แล้ว มาเร็วทีม
ต้องรีบไปอ่ะ
วีมาเร็ว
หวีแม่งบูอย่างเดียวเลยว่ะทุกคน คุณ Sentinel มันก็สู้นะ โอ้ยอย่างเท่วี โอ้โหแล้วคือลิฟต์จะร่วงลงไปแล้ว ตัดหัวมันซะวี มันมีอีกตัวดิ ง่ำเข้าไปแล้วลิฟต์ร่วงเหรอ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
ไม่ไม่ไม่
โคตรเยอะ
เราต้องมีเธอแน่
ไม่ละ อูซี่
เฮ้ย
ฉันเชื่อใจเธอนะ
วีเอาสละชีพเหรอ
วีขอร้อง
เฮ้ย วี โอ้โห เฮ้ย คือจบ อี พี ที่หกแบบนี้เลยเหรอ จบแบบค้างคาแบบนี้ จบแบบความรู้สึก down ๆแบบนี้นะ เอาเป็นว่า อี พี ที่เจ็ดอ่ะ จะถูกปล่อยเวลาตีห้าของวันที่ สามสิบ เดี๋ยวผมจะรีบดูแล้วจะทำการรีบ reaction ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ บ๊ายบาย
Can we see the moon again? Dancing in the dark till we fall apart. I can't end this dream.